สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็นำดินมาถมข้างบ้าน แล้วนำรถไถมาปรับพื้นที่ดินนะคะ ก็มีที่ปล่อยไว้รกร้าง อยู่กลางบ้านเลย ติดถนนลาดยาง ปรับตกแต่งภูมิทัศน์ไว้ ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะคะ คิดไว้ว่าจะทำร้านขายของ ขายของเบ็ดเตล็ด หรือว่าขายของชำ หรือว่าขายอาหารดีนะ วันนี้ก็ถมดินปรับพื้นที่ไว้ก่อนละกัน ที่ของเราก็จะอยู่ใกล้ตลาดนัดด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ